สวัสดีครับคุณลินทิพย์
อ้าวนึกว่าถ่ายตกลง
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
วันนี้วันวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่ครับ
เอ่อวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่คะเนาะ
ยี่สิบเก้าครับผมวันที่ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าค่ะ
ครับเอ่อพี่
เดือนอะไรคะ
เดือนนี้เดือนอะไรพี่เองอ๋อนี่จะเป็นเดือนมกราคมเนาะโอเค
มกราคมมกราคม
ค่ะปี
พี่ลินทิพย์ เอ่ออาทิตย์หน้าเนี่ยหลังจากกลับปัตตกลับจากปัตตานีเนี่ย
ค่ะ
ผมจะตั้งใจลดน้ำหนักพี่ลินทิพย์ว่าเจ็ดวันเนี่ยผมจะลดได้กี่กิโล
เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ถามพี่ลินทิพย์ก่อน
เจ็ดวันเหรอคะเอาสักวันละ ครึ่งกิโลดีไหมคะเจ็ดวันก็ให้ห้ากิโลค่ะ
โอเคน้องป๊อกล่ะครับ
ผมให้สิบสิบกิโลเลยโอเคป่ะ
ทำไมแล้วคุณจะลดกี่กิโลคะ
แล้วถ้าเกิดสองอาทิตย์สิบสี่วันล่ะครับ
ก็น่าจะลงไปที่สิบห้าโลได้ค่ะอาทิตย์ที่สอง
โอ้ย โอ้โห
อาทิตย์ที่สองนะคะถ้าคุณจริงจังเพราะว่าภายในหนึ่งเดือนคุณสามารถลดได้ยี่สิบกิโล
เหรอ วันคือที่ตอนที่ลดเนี่ยวันหนึ่งจะกินหกมื้อนะครับ
เอาแล้วจะลดเหรอเนี่ย
จริงๆก็เลยอ่ะ เอาใหม่ให้คิดใหม่คือจะกินตอนหกโมงเช้านะเจ็ดโมงเช้าสิบโมงเที่ยงบ่ายสามแล้วก็ห้าโมงเย็น
กินอะไรคะ
อาหารสิจ๊ะ
อาหารอะไรคะ
อาหารที่เขาจัดให้
อ๋อเป็นไปได้ค่ะเพราะอาหารมันไม่มีแคลอรี่มั้งคะไม่มีการสะสม
ประมาณนั้น แต่คิดว่า
เอาสักยี่สิบกิโลในหนึ่งเดือนละกันเอาให้เวลาเดือน
ไม่เอาเอา เอาเจ็ดวันกับสิบสี่วันก่อนคิดว่าเท่าไหร่
แล้วตกลงคุณจะลดแค่สิบสี่วัน
โอเคก็คือเจ็ดโลกับสิบห้าโลนะ น้องป๊อกเท่าไหร่ครับ
เอ่อให้ประมาณสักไม่เกินแปดโลละ
อาทิตย์หนึ่งหนึ่ง
สองอาทิตย์เหรอ
สองอาทิตย์แปดโลพอ
โอ้โห โอเค เราพบกันเราพบกัน
ทำได้ไหมคุณทำได้หรือเปล่า
เราพบกัน
วันที่สิบสี่นะคะวาเลนไทน์นะคะเราจะมาเช็ค
วาเลนไทน์
อ๋อโนวันอาทิตย์ที่สิบสอง
ไม่วันวาเลนไทน์เนี่ยจะครบหนึ่งอาทิตย์พอดี
อ๋อไม่ได้เริ่มตอนนี้
เพราะว่า ใช่เพราะว่าจะกลับจากเอ่อปัตตานีก่อน โอเค
ดิฉันจะตามเช็คผลงานนะคะ
แล้วพบ ครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
จ้า